เมื่อวันนี้พรรคเพื่อไทยที่มีชื่อเสียงด้วยการนำนโยบายที่สำเร็จพร้อมกับการเปิดตัวของ 183 คนในการเลือกตั้งเขต 1 จังหวัดลำพูน ก็ได้เปิดตัวผู้สมัครใหม่ๆอีก 22 คน ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญและมีความสนใจจากประชาชนผู้สมัครใหม่ๆทุกคนมีความตั้งใจในการนำนโยบายของพรรคเพื่อไทยไปให้ประชาชนรู้และเชื่อว่าการเปิดตัวครั้งนี้จะได้รับการตอบสนองจากประชาชนอย่างดี เก่ง ชัยณรงค์ผู้ที่เป็นผู้สมัครสำหรับเขต 1 จังหวัดลำพูนมีสโลแกนยืนหยัดเคียงข้างสร้างโอกาส ให้คนลำพูนซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่เคียงข้างและสร้างโอกาส ให้ประชาชนของเขต 1 มีโอกาสในการพัฒนาและเติบโต เก่ง ชัยณรงค์หรือที่รู้จักกันว่าเป็นสจ.เก่งที่เป็นอดีตผู้สมัครสำหรับเขต 1 จังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทยเป็นอดีตรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นผู้นำในการสร้างความสัมพันธ์ที่เคียงข้างและสร้างโอกาส ให้ประชาชนพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าจะนำความสัมพันธ์ที่เคียงข้างนี้มาให้ประชาชนได้รับประโยชน์ แต่นี่คือส่วนที่สนุกการเปิดตัวผู้สมัครใหม่ๆอาจจะทำให้เกิดความสนใจและความสงสัย ในการเลือกตั้งในเขต 1 จังหวัดลำพูนการเลือกตั้งเหล่านี้มีความสำคัญต่ออนาคตของเขตและประชาชน ดังนั้นคุณควรคิดคำแนะนำและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการเลือกตั้งในเขต 1 จังหวัดลำพูนคุณคิดว่าผู้สมัครใหม่ๆจะนำความสัมพันธ์ที่เคียงข้างมาให้ประชาชนได้รับประโยชน์หรือไม่คุณคิดว่าการเลือกตั้งในเขต 1 จะมีผลกระทบต่ออนาคตของเขตและประชาชนอย่างไร